ห้องนี้ไม่มีเลยเหรอ อุ้ย วิ่งตัดหน้าอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยผมรับไม่ได้นะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox โหมด Mimic Map Christmas นะครับ เป็นโหมดที่สร้างขึ้นมาเพื่อวันคริสต์มาสโดยเฉพาะนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็กดเริ่มกันเลยดีกว่า เราเริ่มมาใน บ้านไหนเนี่ย
My time before Saint Nick.
เราเริ่มมาในป่านะครับ โดยที่มีบ้านอยู่ตรงหน้าเรา อันนี้เดี๋ยวผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ คือผมไม่เคยเล่น Roblox เลยแบบไม่เคยเล่นจริงๆ คือผมเพิ่งโหลดเกมมาแล้วก็เข้ามาแบบนี้เลย เพราะเห็นใน trailer นะครับ ว่าแต่ว่า Objective คืออะไรอ่ะ เขาให้เราทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าไปสำรวจบ้านก่อนไหม ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ มีใครไหมทำไมบ้านมันใหญ่จังเลย เรารับบทเป็นตัวอะไรเนี่ย เด็กหรือเปล่า ฮัลโหล มีใครไหม ไม่มีนะ ได้ยินเสียงเดินใครอะ หูฟังผมเพี้ยนหรือเปล่า มีห้องใต้ดิน เฮ้ย อะไร เฮ้ย ตัวอะไร เดี๋ยว เริ่มมาก็โดนเลย ผีมันโลมตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ถังแก๊ส อุ้ย อะไร ตัวอะไรไล่แหมไม่ได้กิน โอเค ถ้างั้นก็ เดินไปดูข้างล่างไหม เอาอีกแล้ว โอเค มาถึงเราจะวิ่งลงข้างล่างเลยนะครับ ไม่ดีเลยเมื่อกี้ มันโผล่มาอีกแล้วว่า ไม่เอาสิอย่าดักงี้ ไปเลยนั่นแหละ ดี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  วิ่งเลยนะ วิ่งเลยนะ สวัสดีครับ ไม่โผล่มานะ เราวิ่งกลับหลังได้ด้วย มาปะไม่มา โอเค มีอะไร แถวนี้มีอะไรเนี่ย สวัสดีครับ เอามีไฟฉายด้วย ดีเลย มีซานตาคลอสเหรอ สวัสดีครับซานตาคลอส แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในกรงด้วย เอาเฮ้ย เดี๋ยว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  ยังไม่ทันเตรียมตัวเลย นั่นไง โอ้ ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยอะ แต่เราเห็นแล้วนะครับว่ามีซานตาคลอสอยู่เราอาจจะต้องช่วยซานตาคลอสเหรอ objective เราคืออะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีนะ ไม่มีใครนะ วิ่งเลย เอาเสียงเพลงขึ้น หลบเลย แน่ จะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ไปที่อื่น สวยเลย อย่าเดินติดอย่างนี้สิ ใจคอไม่ดี หายไปแล้ว เอาไงอะวิ่งดีกว่า ไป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 สวัสดีครับซานตาคลอส แล้วก็มีควันอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีผู้หญิงอยู่นี้ คุย กด E คุยนะครับ ได้โปรดช่วยเราด้วย แคมปัสมันบ้าไปแล้ว ช่วย save คริสต์มาสด้วยนะ แล้วก็ซ่อมรถลากด้วย แปลไม่ทันนะครับ แต่เท่าที่อ่านเมื่อกี้คือเขาบอกว่าให้เราช่วยซ่อม รถเกวียนของซานต้านะครับ แล้วก็ช่วยวันคริสต์มาสเอาไว้ ตกมาอีกแล้ว พูดไม่ทันจบเลย เราซ่อนที่ไหนได้บ้างเนี่ย ข้างหน้ามีที่ซ่อนไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็ตายแถวนี้ ไม่มีเลย อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะอุ้ยเกือบไป เออไม่ได้กิน เฮ้ยมันสวนกระแสมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ไปหรือยัง โอ้ ไม่ไปไหนเลยอะ ไปแล้วใช่ไหมไปหรือยังเอ่ยไปแล้ว โอเคครับเป้าหมายที่เขาให้เราทำก็คือจะต้องดับไฟแล้วก็ซ่อมแผงควบคุมรวมถึงต่อเชือกด้วยนะครับ ว่าแต่หาของพวกนั้นจากไหนอะวิ่งสวนไปเราจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับ ว่าแต่ของพวกนั้นจะหาได้จากไหนอะแล้วคือผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าไอ้ที่ดับไฟอะไรพวกนี้แล้วก็เชือกปะ เราจะหาจากไหนอะมันไม่มีบอกอะหรือว่าจะต้องสำรวจแมปไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเกิด เพิ่งเกิดนะไม่เอานะติดบั๊กไปนะไปแล้วไปแล้ว อะไรอะควัน warp เหรอมัน warp ได้เหรอ เฮ้ยผีแถวนี้มัน โอ พี จังเลย ผีเกม Roblox มันโกงขนาดนี้เลยเหรอ มีเอ้านี่ไงถังดับแก๊สใช่ปะเก็บได้ด้วยสวยเลย ว่าแต่เกวียนมันอยู่ไหนอะ ผีไปหรือยังเอ่ย ผีไปยังอะ ไม่มีนะหมดแล้วใช่ไหม โอ้โอ้มาอีกแล้วเหรอ ไม่เอาจี รอดปะรอดปะรอดเถอะ รอดใช่ไหม มันเดินกลับมาแล้วใช่ไหม โอเคเอานี่ไอ้เกวียนโอ้เกวียนอยู่แค่นี้เอง ไอเราก็เดินวนหาตั้งนาน เราเก็บไอ้นี่มาแล้วนะครับไอ้ตัวดับไฟน่าจะดับได้ปะ โอเคกด E เลย ดับหรือยังเอ่ยไม่ดับหรอเอ้า พอเราตายแล้วมันก็หายแล้วเนี่ยกำไปเก็บใหม่อีกแล้ว แล้วกว่าจะเดินมาได้นั่นไงมันใหม่อ่าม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 า เราเริ่มตรงนี้ไวกว่านะครับเราจะได้ไปเก็บไอ้ที่ดับไฟเลย เก็บเก็บเก็บ เก็บขึ้นมาแล้ว แล้วก็หาทางไปที่ ที่เกวียนนะครับ ว่าแต่เขาอ่านว่าเกวียนหรือรถลากนะ เนี่ยเรามาละผีไม่มีใช่ไหมไม่เห็นหรอกรีบกด E แล้วก็รีบไปดับได้ปะนี่สวยดับได้แล้ว ต่อไปก็ซ่อมแผงควบคุมเหรอ มันมาอีกแล้วว่าอ๋อ ห้องนี้มีมีแอนนาเบลด้วยใช่แอนนาเบลไหม ไม่ใช่นะ มันมาได้ยังเอ่ยตรงนี้ ยังไม่มานะโอเค ตรงนี้มีวิทยุทำอะไรได้ปะ ทำไม่ได้มีรูปภาพแปลกๆของมัน ซอกตรงนี้ น่าจะเป็น ทางลงเหรอเป็นทางเชื่อมไปชั้นแรกนะครับอาจจะได้ใช้ก็ได้ มันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยอะไรเพลงขึ้นเอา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  ผีชักกระตุก ถ้างั้นเราก็สำรวจต่อไหม แถวนี้มีแผงควบคุมหรือเปล่าอันนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่เป็นรถของเล่นนะครับเชือกกับแผงควบคุมมันจะหาจากไหนครับ หรืออยู่ชั้นล่างหมดเลย เดี๋ยวเราลงลองลงไปชั้นล่างนะครับ เอาทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอามันไปแล้วเหรอ ไปหรือยัง ไปแล้ว ข้างบนไม่มีนะครับ เท่าที่ดูน่าจะอยู่ชั้นล่างไหม ห้องนี้มีไหม ไม่มีครับ มีแต่ที่ให้ซ่อน เราไปตรงไหนต่อ ห้องนี้ ห้องนี้ห้องครัวก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีใช่ไหมแถวนี้ รู้สึกเจอบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย เพลงขึ้นอีกแล้ว อ่ะหลบหลบ ไปไหนละ เอาเฮ้ย โอ้โห ดักหน้า เหมือนมันเล่นวิ่งไล่จับเลยอะ แน่ ไม่ได้กินหรอกใช่ไหม ทะลุกำแพงมาไม่ได้เลยสิ เฮ้ย นั่นไง เชือกนี่หว่า ใช่ปะ ใช่แหละ นี่ไงจริงด้วย สวย เราไปได้เลยปะ ไม่ได้ละ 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 โอเค เพลงดับ ถ้างั้นเรารีบต่อเชือกน่าจะ repair ไวอย่างนี้ น่าจะใกล้เสร็จละ ต่อไปก็เหลือแค่แผงควบคุมปะ สวยเลย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต่อไปก็คือแผงควบคุมแต่ว่าอยู่ไหนอะ ชั้น ชั้นบนเราดูครบแล้วนะครับ ชั้นล่างก็น่าจะครบแล้ว มันมาอีกแล้วอะ มันมาอีกแล้วอะ รอดไหม รอดไหม ตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ได้ปะล่ะ เอ้า เหมือนตาบอด นึกจะตาบอดก็ตาบอดนะ เมื่อกี้ยังตาดีอยู่เลย เราดูชั้นแรกไปแล้วนะครับ ชั้นบนก็ดูไปแล้ว น่าจะอยู่ชั้นล่างปะ น่าจะไม่มีที่อื่นแล้วนะ ซานต้าอาจจะรู้หรือเปล่า เสียงเหมือนเดินตามมา สวัสดีครับ เธอ เธอ ออกมาช่วยกันก่อน เอ้ย เราปีนกรงได้ด้วยเหรอ ปีนเพื่ออะไรอ่ะ หนีผีได้ปะ ไม่เป็นไร มีเครื่องบินก็ไม่น่าใช่ ไม่น่าช่วยอะไร อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ห้องเปล่า เสียงเหมือนเดินอยู่ใกล้ๆเลย น่าโอเค ใกล้จริงด้วย ไง safe zone ผมอยู่นี่ คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก ไปซะ ไปซะ ตรงนี้มีแปลน ไปยัง ไปแล้วนะ อุ้ย ตาย ทำไมเดินกลับมาอย่างเงี้ย หรือผมยังหาไม่ครบ ขาดตรงไหนอีกหรือเปล่า ชั้นบน ชั้นล่าง เดี๋ยวลองดูชั้นล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีคนเฝ้าดิ เนี่ย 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 ไอ้นี่มันเฝ้าอยู่อะ เดี๋ยวเราออกซ้ายเลย ซ้ายเราน่าจะยังไม่ได้หา ไปหรือยัง ไปแล้วนะ ซ้าย มี ไม่มีอะไรนะ มีช้างตัวเดียว ผีอยู่ไหนเอ้ย อุ๊ย อยู่นี่ กลับไปทันปะวะ โอเค แหม ไม่ได้กินจริงๆนะ ลอยได้ด้วยอะไรเนี่ย มันหายไปแล้ว โอเค งั้นต้องรีบเลย ต้องรีบวิ่งเลย แถวนี้มีปะ ไม่มีนะ มีแค่กล่องกับของเล่น ติดอะไรเนี่ย มีอะไรไหมเอ่ยตรงนี้ เอาทางตันเหรอ เอาไม่ใช่ เอาแล้วมันโผล่ข้างหน้า อ่า สวยแล้ว ตอนไหนอะ ปีนกรงได้ปะล่ะ ปีนกรงได้ปะ ปีนกรงจะรอดปะ เอา เอาติดติดติด ขึ้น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  โอเค มาได้ไหมเอ่ย ผีไปไหนแล้ว ทีนี้ได้ไม่มา เนี่ยผมสงสัยจริงๆนะว่าผีมันจะแบ้เราได้ปะ ถ้าเกิดเราปีนกรงของผู้หญิงอย่างนี้ ไปไหนแล้ว มันน่าจะเดินอยู่แถวๆนี้ปะ แต่แบบ มันหายไปไหนแล้ว เออเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แผงควบคุมเหรอ ใช่ปะใช่ด้วย โอเค ใช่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  กดดูก่อน เช็ค จริงด้วยครับ มันเป็นแผงควบคุมนะครับ มันเดินมาเหรอ สั่นขนาดนี้อ๋อโอเค มันเดินมาจริงด้วย ถ้าผมเดินตามไปนี่ผมว่ามันน่าจะสวนกระแสนะ รอมันไปก่อน มันไปแล้วนะ โอเค ถ้างั้นเรารีบวิ่งไปที่เกวียนนะครับ รถลากสิ ต้องเรียกว่ารถลากใช่ไหมโอเคครับ กั้นหายใจแล้วก็ไปเลยสามสองหนึ่งไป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  เราจะต้องรีบวิ่งนะครับ ไปตรงรถเกวียน มันยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอเรานะ quest น่าจะเสร็จแล้ว objective ตอนนี้ นี่ไงซ่อมรถลากกด E เลย สวย เสร็จแล้วครับ แล้วก็ไปคุยกับเอลอีกทีนึง คุยกับเอลเหรอ มันจะไม่มาดักหน้าใช่ไหม ถ้างั้นเรารีบวิ่งไหมรีบวิ่งเลย เอลอยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะออกขวาเลย ถ้าเกิดมันดักหน้าก็อีกเรื่องนึง เดี๋ยววิ่งกลับ ผมมาแล้ว ผมทำหมดแล้วนะ ซ่อมอะไรต่างๆนานา ขอบคุณมากที่ซ่อมรถลากให้ ได้โปรดหาของเล่น ทั้งหมดในบ้านเหรอ เอาตายแล้ว หาเพื่อช่วยวันคริสต์มาสใช่ไหม อ่า ตรงนี้เข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยเสียงมาจากไหนอะ อยู่ๆเพลงก็ขึ้น ไหน ไหนอยู่ไหน ข้างหลังเราอะโถเอ้ยทำอะไรไม่ได้หรอกนะ หาของเล่น อ๋อ ไอ้พวกของเล่นที่เราเจอตอนต้นเกมเลยนะครับ ที่ว่ามันอยู่รอบๆบ้านนะครับ พวกเครื่องบิน พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม มันก็น่าจะใช่แหละ มันไม่น่ามีอย่างอื่นละ นี่ไง ของเล่นใช่ปะ โอเค ได้หนึ่งอันแล้ว สวยเลยอย่างนี้ น่าจะเสร็จในไม่ช้า ถ้าเกิดว่า มันไม่โผล่มานะ สวัสดีครับ มีไหม ไม่มีนะ นี่ไง เก็บเลย อันที่สอง ข้างล่างหมดหรือยังเนี่ย โอ๊ย ไม่นะ ทำไมมันอยู่ข้างหน้าเรา ไม่ได้เช็คนะครับ ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราเดินหาจาก เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เราจะเดินหาจากชั้นแรกก่อนนะครับ ค่อยลงไปข้างล่างก็ได้ มีม้าตรงนี้ใช่ปะโอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย มีอันนี้อะไรอ่ะ ของเล่นเหมือนกัน เป็นหมวกโจรสลัด แหนไม่ได้กินหรอก เราเดินหลบอยู่แค่นี้แหละ จริง เราวิ่งสวนได้ไหม ตรงนี้ห้องนี้จะมีหรือเปล่าวะ มีไหม ห้องนี้ไม่มีเลยเหรอ อุ้ย วิ่งตัดหน้าอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยผมรับไม่ได้นะ หายไปละ ลงชั้นล่างเหรอ โอเค มาลงชั้นล่างไปแล้วนะครับ ถ้างั้นเรารีบเลย นี่ไง รีบเก็บตัวแซดชั้นแรกหมดหรือยังอ่ะ น่าจะหมดแล้วปะถ้างั้นเราขึ้นไปดูชั้นสองนะครับ สวัสดีครับแอนนาเบล คงจะมีอยู่ห้องนี้ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วรถไฟ อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันที่เจ็ดก็ใกล้แล้วดิ ถึงครึ่งยังเนี่ย ห้องนี้ ห้องนี้น่าจะมีเสียงอะไร อ๋อ เสียงวิทยุ นี่ไง อันที่เก้าแล้ว อีกสิบอันนะครับ สิบอันสุดท้าย เราก็น่าจะได้ออกไปจากที่นี่หรือยังเนี่ย มันมีกี่ quest เนี่ย objective อันที่สิบแล้ว ขาดอีกเก้าอัน ห้องนี้มีอะไรไหม เนี่ยเนี่ยเจอละเจอละ อันที่สิบเอ็ด สวย ขึ้นมาหรือยังอ่ะไม่มีนะ แล้วก็เนี่ยเจอแล้วอันที่สิบสอง เฮ้ยเสียงเหมือนใกล้มาก ใช่ปะ มันมาหรือยังนั่นไงอะไม่ได้กินหรอก ผมดูไว้ก่อนแล้วว่ามันจะต้องหลบตรงนี้ได้ เท่าที่ดูแล้วเราลงจากตรงนี้ได้จริงนะลองลงดู อ๋อมันโผล่ห้องนี้ แต่ก็ ช่วยละมั้ง ไม่ค่อยเท่าไหร่ เราดูครบหรือยังอ่ะเราขาดไม่นะ ตายไหมตายไหมตายไหม เดินติดอีก ตอนนี้เราขาดอีกเจ็ดอันนะครับน่าจะอยู่ ด้านซ้ายไหมตรงตรงรถลากอาจจะมีก็ได้นะ โอเคเราออกไปดูข้างนอก มีไหมเอ่ย มีไหมมีนี่หว่าเดี๋ยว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 มันมาหรือเปล่า เนี่ยเก็บ โอเคมันมาหรือยังเอ่ย เหลืออีกหกอันนะครับ ทางนี้น่าจะมีปะ อันนี้ไงตุ๊กตาแมวขาดอีกกี่อันเนี่ยขาดอีกห้าอันใกล้แล้วนะครับใกล้จะ ใกล้จะได้ออกไปจากที่นี่หรือเปล่าใกล้จะช่วยซานต้าใช่ไหม เอาเอาอะไรอ่ะ มันมาอีกแล้วอ่ะ
Don't be naughty.
ไม่ซนอยู่แล้วเขาบอกว่าอย่าซนนะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับมาเฉยเลย ขำอะไร อ๋อนี่ไงโอ้โหอันโคตรเล็กเลย ขาดอีกกี่อันละขาดอีกสี่อันผมว่าเรายังไม่ได้ออกไปหรอกพอหาครบแล้วเนี่ยเราจะต้อง เราจะต้องโดนนางฟ้าใช้อีกแน่เลยเอ๊ะมันเป็นเอลเนาะ ฮันแน่ ของเล่นมันอยู่ตรงไหนอีกอะเหมือนผมจะหาไม่เจอนะครับตอนนี้หาอะไรไม่เจอเลย อ๋อผมจำได้แล้วไอตอนที่ลงไปข้างล่างครับเราเห็นช้างใช่ไหมช้างน่าจะใช่แล้วรอดไหม เอามันไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับเราเห็นช้างตรงนี้นี่ไงใกล้ครบแล้วขาดอีกแค่สาม โอ้ยเนาะสามอันที่เหลืออุ้ย มันมาจากไหนเนี่ย มันไปหรือยังเนี้ยอ๋อนี่ไงอันที่สิบเจ็ดเจอแล้วนะครับ สวยตอนนี้เราเหลือแค่สองอันสุดท้ายนะครับที่เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับก็ต้องหาให้เจอแหละคือผมหาในเนี้ย นานมากเลยนะนานจริงๆผมหาไม่เจอเลยเนี่ย อ๋อเจอแล้วมันอยู่ข้างบนโอ้โธคือผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะอยู่ข้างบนเพราะว่าที่มันผ่านมาเนี่ยของเล่นมันอยู่ที่พื้นหมดเลยเจอแล้วนะครับอันที่สิบเก้าโถมาอยู่ห้องนี้นี่เองอยู่ข้างบนด้วย ครบแล้วต่อไปก็ไปคุยกับเอลนะครับสวัสดีครับเอลผมมาแล้วนะตามหาโคตรนานเลย คุณทำได้จริงๆด้วยคุณหาคุณ คุณหาของเล่นทั้งหมดเจอแล้วได้โปรดขโมยกุญแจ จากแคมปัสเหรอ จริงด้วยให้ไปขโมยกุญแจนะครับเพื่อปลดปล่อยซานต้าให้เป็นอิสระ หาไอ้ผีตัวนี้เนี่ยนะ จะขโมยยังไงอะแล้วมันไปไหนละอยู่แถวไหน บนหรือล่าง ไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าเสียงแม่ง surround อยู่ไหมเอ่ย เอาเอาเสียงขึ้น เสียงเพลงขึ้น มันอยู่นี่ โอเค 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 เราจะวิ่งเข้าซอกนี้นะครับ เพื่อที่จะขโมยกุญแจ แต่ว่า how ขโมยยังไงเอ่ย มันไปไหนแล้ว ผีไปไหนแล้ววะ ทีนี้แล้วหาไม่เจอ ยังอยู่ไหมเอ่ย เอาแล้วมันอยู่ชั้นล่างเฉยเลย วิ่งสวนกันอีกแล้ว มันมาหรือยัง ไปไหนแล้ว ทันไหมรอบนี้ ต้องทันแล้ว กด E ไม่ทันโถเอ้ย มันขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ ให้กด E เนี่ย หรือต้องไปเอาข้างล่าง เอาไหมล่อไปข้างล่างดูคราวนี้ โอเคครับ ครั้งนี้เราวิ่งสวนมาข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะล่อให้มันมา เพราะว่าถ้าเกิดเรามาข้างล่างเนี่ย มันจะอยู่นานมากกว่าข้างบนนะครับ ไง ฮัลโหล มาเลย ได้ปะได้ปะเอาไปไหนแล้ววะ ฝั่งไหนอะฝั่งนี้ปะไม่ใช่ อุ้ย มาจากไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ๆก็วาร์ปมา ไม่เคยคิดเลยว่าเก็บกุญแจมันจะยากขนาดนี้ เก็บได้ปะไม่ได้แล้ว หรือว่าเราควรจะเดินย่องไปแล้วก็เก็บกุญแจจากข้างหลังมัน ก็ไม่น่าได้นะ มานี่มา มานี่ ลงมาข้างล่าง ผมว่าแบบเดิมนี้น่าจะได้ น่าจะ work ที่สุดแล้วนะ นี่ไงได้แล้ว ได้ปะกดดูก่อน เราได้มาแล้วนะครับกุญแจคราวนี้ โอ้ กว่าจะได้ ได้เวลาไปปลดปล่อยซานต้าแล้วคราวนี้ แต่ว่าเราจะต้องคุยกับเอลฟ์เหมือนเดิมใช่ไหม เราวิ่งเลย ได้ปะได้แหละ ผีมันยังไม่เห็นเราด้วย สวยเลย คุยนะ เราได้กุญแจมาแล้ว ผ่านใช่ไหม สวยซานต้าเขาออกมาแล้วนะครับ Merry Christmas ด้วย โบกมือลันลา เอ้า บินไปเฉยเลย ก็ถ้ามันเก่งขนาดบินได้ มันไม่บินหนีมาตั้งแต่แรก ติดกรงเลยเนาะ เข้าใจ จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม The Mimic Christmas Trial นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ